ไฮโดรเจนนั้นเป็นพลังงานสะอาดและยั่งยืนนะครับ เพราะว่ามันสามารถผลิตขึ้นมาได้จากน้ำโดยผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสครับ แล้วก็เป็นความหวังของพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในอนาคต แต่ปัญหาก็คือความไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะมันเป็นก๊าซที่ติดไฟง่าย และยากที่จะเก็บมันไว้ในปริมาณมาก ซึ่งถ้าจะทำก็ต้องใช้ถังขนาดใหญ่ และยังขาดสถานีเชื้อเพลิงที่จะเติมพลังงานเหล่านี้ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับนักวิจัยชาวอิสราเอลได้ช่วยกำจัดปัญหาในเรื่องการเก็บก๊าซไฮโดรเจนได้แล้ว โดยการอัดก๊าซเป็นเส้นใยนะครับ ขนาดไม่ต่างจากเส้นผม จากนั้นก็จะนำไปยัดในหลอดแก้ว ซึ่งก็จะกลายเป็นแท่งพลังงานนะครับ แต่ว่าปัญหาก็ยังไม่หมดไปนะครับ เพราะว่าการพัฒนาเพื่อสามารถที่จะนำมาใช้จริงได้นั้น จะต้องได้เงินทุนจากบรรดาบริษัทผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ ที่ตอนนี้มีหลายบริษัทกำลังทำการทดลองของตนเองอยู่ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะนำออกมาจำหน่ายได้จริงครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารถใช้ไฮโดรเจนนั้นยังมีราคาที่แพงอยู่มากครับ ที่นี่คือศูนย์วิจัยวัสดุของเยอรมนี แทนที่จะอัดก๊าซไฮโดรเจนใส่ถังเหมือนถังดำน้ำ ตอนนี้ไฮโดรเจนถูกอัดเป็นเส้นใยแก้ว ซึ่งมีขนาดหนากว่าเส้นผมเล็กน้อย จากนั้นใยแก้ว สามร้อยเจ็ดสิบ เส้น จะถูกมัดและยัดลงไปในหลอดแก้วที่เรียงเป็นแถว ซึ่งมีขนาดไม่ต่างจากหลอดดูดน้ำ นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าหลอดแก้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แท่ง จะให้พลังงานกับรถวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร
The whole problem is divided into three. We have to think about production of hydrogen,
แดนเอลิเซอร์ หัวหน้านักวิจัยชาวอิสราเอลบอกว่าโจทย์ใหญ่มีอยู่สาม
the storage of hydrogen,
ข้อ
and the fuel cell.
ก็คือการผลิตไฮโดรเจน เก็บมัน
We are addressing
และข้อสุดท้ายก็คือ เทคโนโลยีเซลล์พลังงาน
only the storage
ตอนนี้เขาสามารถตอบโจทย์การเก็บได้เพียง
problem. We are claiming that we can store hydrogen
อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งตอนนี้หาวิธีเก็บ ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาได้แล้ว
in such a way that will be more efficient than any other method that exists.
ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ไม่พยายามที่จะปรับปรุงเซลล์พลังงานพื้นฐาน ซึ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่ต่างจากที่เริ่มทำเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนเท่าไหร่นัก เซลล์พลังงานไฟฟ้าจากปฏิกิริยาเคมีที่มีไฮโดรเจนและออกซิเจน และได้ไอน้ำเป็นผลผลิตพลอยได้ เซลล์พลังงานสามารถเปรียบได้กับเครื่องยนต์ของรถ ในขณะที่แท่งไฮโดรเจนเปรียบได้เหมือนกับถังน้ำมัน ในการทดลองครั้งนี้นักวิจัยใช้รีโมทคอนโทรลควบคุมรถบรรทุกจำลองไปตามห้องทดลอง โดยใช้เซลล์พลังงานและแท่งไฮโดรเจนสามแท่ง ซึ่งรวมแล้วมีความหนาเท่ากับนิ้วหัวแม่มือ ขณะนี้มีการทดลองใช้ระบบไฮโดรเจนกับรถขนส่งมวลชนทั่วโลก สหภาพยุโรปและบริษัทเอกชน สามสิบเอ็ด แห่ง ร่วมกันทดลองรถบัสไฮโดรเจนเป็นเวลา สี่ ปี ตามเมืองต่างๆ สิบ เมือง
Wij zijn uh, oprichters uh, geweest, of nog steeds, van de Hydrogen Bus Alliance,
ฟิชแวนดรูเนนที่ทำให้โครงการเครือข่ายขนส่งมวลชนของเนเธอร์แลนด์บอกว่า
de Waterstofbusalliantie, waar wereldwijd uh, steden zoals Amsterdam, Londen, Hamburg aan meedoen.
เขาเป็น คนเริ่มการใช้รถบัสไฮโดรเจนที่วิ่ง อยู่ในอัมสเตอร์ดัม ลอนดอน และฮัม บวร์ก
Met allemaal de overtuiging
และเชื่อว่าในอีก
dat
ห้าปีจะสามารถมีต้นทุนการวิ่งต่อ
met een jaar of vijf
กิโลเมตรเท่ากับน้ำมันดีเซล
na nu het mogelijk moet zijn om bussen te produceren die per kilometer net zo duur of net zo goedkoop rijden als je dat wilt als een dieselbus vandaag aan de dag.
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขนส่งมวลชนของลอนดอนได้ทดลองใช้รถบัสแบบไฮบริด หก คัน ตอนนี้มีรถไฮบริดวิ่งให้บริการเพิ่มเป็น ห้าสิบหก คัน และกำลังจะเพิ่มอีก ห้าสิบ คัน ก่อนหน้านี้ขนส่งมวลชนลอนดอนได้ทดลองใช้รถบัสไฮโดรเจน และมีแผนจะนำมาใช้เพิ่มอีก ห้า คัน สำหรับเทคโนโลยีใหม่ในการเก็บไฮโดรเจนเป็นแท่งนั้น คาดว่าจะนำมาใช้ได้จริงในอีก สองถึงห้า ปี ถ้าสามารถพัฒนาแถวพลังงานที่สามารถจะเปลี่ยนได้ตามสถานีเติมพลังงาน แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเงินทุนในการวิจัยเพื่อพัฒนาที่ต้องการการสนับสนุนจากบริษัทรถยนต์ ซึ่งตอนนี้ต่างทุ่มเงินหลายหมื่นล้านบาทให้กับการวิจัยของตัวเองที่ไม่เปิดเผย จุดประสงค์ของการพัฒนาการใช้ไฮโดรเจนก็เหมือนกับรถใช้ไฟฟ้าที่ต้องการลดการพึ่งน้ำมันและการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุของโลกร้อน เพราะพลังงานไฮโดรเจนมีอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์
Gigapascal of hydrogen, the storage system
นอกจากนั้นไฮโดรเจนยังเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถทำได้จากน้ำโดยผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิส หรือได้จากของเสียจากเตา ปฏิกรณ์นิวเคลียร์
By applying heat to a specific part of the array, the hydrogen is released.
หรือว่าโรงงาน เคมี ปัญหาใหญ่ของพลังงานไฮโดรเจนก็คือต้นทุน ใน ขณะที่รถใช้ไฟฟ้าถูก
In this stage, the hydrogen from the storage cartridge is transferred to a buffering balloon inside the car.
ผลิตออกมาพร้อมวิ่งบนถนนแต่รถ ใช้ไฮโดรเจนยังอยู่ในขั้น ทดลอง
Now the cartridge can be disconnected from the car. The fuel cell in the car can now power the engine by consuming the hydrogen from the buffering balloon.
The fuel cell is accompanied by an ultra-efficient lithium-ion battery,
ถึงแม้ Honda จะผลิตรถ รุ่น เอฟซี เอ็กซ์ Clarity ที่ใช้
which collects the energy released when the car decelerates.
ไฮโดรเจนออกมา แต่ก็ไม่ได้มีไว้ ขาย
This works in a similar way to a conventional hybrid.
ตอนนี้ มีเพียงห้าสิบ คันที่มีไว้ให้เช่าในสหรัฐ
Hydrogen can be extracted from a number of different sources, such as chlorine production.
ด้วยค่าเช่าเดือนละ หนึ่ง หมื่นแปดพัน บาท และจะเพิ่มจำนวน เป็น สองร้อย คัน
Large quantities today are also produced from natural gas,
ถึงแม้ Honda ไม่ยอมเปิดเผยราคา ขาย แต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่คัน
but renewable energy sources such as solar, wind,
ละสามสิบ ล้าน บาท ส่วน โตโยต้าผู้ นำทางเทคโนโลยีรถใช้ไฟฟ้า
hydroelectric power and biomass can also be used to extract hydrogen from water using electrolysis.
วางแผนที่จะขายรถใช้ไฮโดรเจนในอีกสี่ ปีข้างหน้า
Now we can start to realize a renewable energy cycle free from traditional carbon-based energy sources.
ในขณะที่บีเอ็ม ดับเบิลยูได้สิ้นสุดการ ทดลองเครื่องยนต์ใช้ไฮโดรเจนแต่ก็นำกลับเข้าห้องทดลอง เพื่อพัฒนาต่อ
For the F C X Clarity driver,
สำหรับ General Motors ได้ผลิตรถ ใช้ไฮโดรเจน Chevrolet Equinox
this means exceptional fuel economy, and because hydrogen is easy to transport,
หนึ่งร้อยคัน และให้ประชาชนห้าพัน คน
it can be sold through conventional filling stations.
ทดลองใช้เป็น เวลายี่สิบเดือน และก็เหมือนกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตอนนี้ จี เอ็ม ได้เรียกรถกลับไปเพื่อวิจัยต่อเช่นกัน แต่สำหรับทีมวิจัยที่เยอรมนีแล้ว พวกเขาเชื่อว่าปริมาณน้ำมันในโลกที่ลดลงเรื่อยๆ จะทำให้ความสนใจในพลังงานไฮโดรเจนกลับมาเพิ่มมากขึ้น